สวัสดีเมื่อแลงนะครับผมแฟนเพจที่นะฮักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมากับคนมาแปลงแก๋งผักกาดจ้อนใส่ไก่เมืองคือๆนะครับผมครัวมันก็จะนักหน่อยนะครับนอกจากมีพริกแห้งหอมขาวบาแควนนะครับผมอันนี้ไข่มีน้ำพริกแกงจิ้นเนี่ยได้เลยนะครับใส่ไปทั้งหมดละนะครับเนาะวันนี้ผมจะใช้เป็นไก่เมืองนะครับบ่ต้องใช้ตัวใหญ่ล้ำเหลือนะครับผักเอามีน้อยนะสูเนอร์แล้วก็จะใช้เป็นผักกาดจ้อนนะครับผักกาดจ้อนคืออะไรคะนะครับมันคือผักกาดจ้อนนะครับไอ้ที่ดอกมันสีเหลืองๆนั่นน่ะ <laughs> นะครับโอเคนะครับสเต็ปแรกนะครับเฮาก็จะบักแควนนะครับมันนุ่นนิดนุ่นนิดน้องคำเบิ้งนะครับผมถ้ามันเริ่มเรียกเสร็จปุ๊บใส่เม็ดหอมป้อมลงไปเลยนะครับขออนุญาตย้าย location นิดหน่อยนะครับผมมันตำบ่สะดวกเนาะแล้วก็จะใส่หมูนี่ลงไปเลยนะครับพริกแห้งหอมขาวนะครับตำให้เรียกๆใส่ข่าแหมหน่อยนะครับอันนี้น้อยเดียวที่พระว่าข่านะครับ <laughs> ถ้ามันนักๆเนี่ยเขาว่าข่าไอ้นะ <laughs> แล้วก็ใส่จะไข่นะครับกับปีนะสูเนอร์สุดท้ายก็จะเป็นหอมแดงนะครับตำปกตำปักบ่ต้องมาเรียกล้ำเรียกเหลือนะครับผมเปาะนะครับมันมี texture นะแต่ว่ามีคนตายถูกแต่นะสูนะครับผมเนาะ <laughs> วันนี้ลมเย็นดีขนาดสุนเนาะโอเคเฮามาเงียบกันต่อนะครับผมเนอะเอาน้ำมันใส่หม้อขางนะครับผมแล้วก็จะเอาพริกที่เราเตรียมไว้ตะแกะนะครับเอาลงไปคั่วให้มันหอมนะครับผมเนาะหอมเต็มบ้านเต็มจองบ่ได้อย่างหอมสับบึ้งบึ้งนะครับเนอะพอน้ำพริกมันหอมแล้วนะครับเราก็จะเอาไก่ลงไปคั่วเลยนะครับผมคั่วมาพอให้พอดีบ่ต้องมันสุกล้ำสุกเหลือนะครับเราก็ใส่น้ำล้างน้องคำเบิ้งลงไปหน่อยนะครับผมคนเฒ่าเปิ้นบอกว่านะครับน้ำล้างโคกได้ใส่ไปมันดึงลำไหมเนาะ <laughs> ที่แต่เปิ้นกลัวว่าเราจะเอาพริกละไว้ตีโคกเมินมันล้างยากนะสู <laughs> เปิ้นเลยเอาล้างไปนะครับเนาะโอเคนะครับพอเราคั่วเรียบร้อยเติมน้ำลงไปนะครับใส่แหกหอมป้อมลงไปเลยนะครับผมถ้าไก่มันเริ่มสุกน้ำเดือดโบ๊ะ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 เลยนะครับแล้วเราก็จะใส่นี่เลยนะครับผมผักกาดจ้อนของเรานั่นเองนะครับพระเอกของเราไม่ต้องใส่นักนะครับผมมักกิน <laughs> ผมถึงบอกว่าเป็นเป็นแกงไก่ใส่ผักกาดจ้อนนะไม่ใช่แกงผักกาดจ้อนใส่ไก่นะสูเนอร์นะครับเนาะโอเคนะครับแล้วก็ผงปรุงรสตาลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงนี่หน่อยนะครับน้ำปลากาตู้แหมเกิงปากนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับประมาณแปดเก้าจึงนะใส่ไปเลยนะครับเนาะแล้วก็โกนซ้ายโกนขวาโกนซ้ายโกนขวาป้าถ้าสูมันถึงหอมหอมแต่หอมว่านะครับลองไปเนี่ยพอเนอร์สูเนอร์นะครับสุดท้ายมาก็จะเป็นคอเรนเดอร์นะครับหรือว่าหอมป้อมของเรานั่นเองนะครับใส่เข้าไปแล้วก็โกนให้มันกลับด้านนะจ๊ะนะครับมันจะได้หอมนะครับผมเนอะแล้วก็ละไว้สักบึดสักเมื่อนะครับนี่แกผักกาดน่ากินก็ <laughs> ผักกาดไม่มาสุกแต่ขออนุญาตละไว้สักสามนาทีนะฮะขอเวลาสักสามนาทีนะฮะ อ่ะ สุกเรียบร้อยนะครับผม ถึงเวลาสมควรเราก็จะมาตักใส่ถ้วยของเรานะครับผม ใผมักผักก็ใส่ผักนักๆ นะครับ แต่ผมมักจิ๊นนะครับ ม่อนแล่นหาก็จิ๊นเปาะนะครับผม เติมน้ำแหมหน่อยนะครับผมเนาะ อ่ะ หน้าตาน่ากินดีขนาด ขออนุญาตม่อนแล่นหาจิ๊นทำสักหน่อยแล้วครับ ปากกตัญญูเลยขนาดเหรอ <laughs> ก่อนจะกินนะครับผม on top ด้วย coriander อีกรอบหนึ่งนะครับผม มา ปั่นข้าวนึ่งจุ่มนะครับผม ป่าตะยังคือนะครับ เอาตักได้ก้นจุ้นมาเอานะฮะ เอาไตดีกว่านะฮะ <laughs> คนเฒ่าเปิ้นว่ากิ๋นไตขี้หลับ กิ๋นตับขี้ลืมไปนะ ตี้จริงบ่ใจ้แม่นนะ สมมันลำบ่อย่า <laughs> Everybody ยอก